ระลึกถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ นี่เราบางคนก็จะสงสัยพระพุทธเจ้านิพพานแล้วระลึกเราจะได้อะไร นิพพานไม่ได้แปลว่าสูญนะ ไม่ใช่แปลว่าสูญ แต่เพียงแต่จิตของเราคุณภาพมันไม่ถึงที่จะสัมผัส ถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆนะเราใกล้พระนิพพานเข้าไปเรื่อยๆต่อไป เวลาเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือระลึกถึงครูบาอาจารย์ หรือระลึกถึงพระนิพพานนั่นเป็นธรรมะนะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้ามันก็เป็นพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระนิพพานนี่เป็นพระธรรม ระลึกถึงครูบาอาจารย์นี่เป็นพระสงฆ์ สิ่งนี้อยู่ด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะระลึกในมุมไหนก็ได้ เวลาที่ไฟมันดับ เราจุดไฟมาไฟดับไป ไฟดับนั้นไฟไม่ได้สูญ แต่ไฟนั้นกระจายความร้อนนั้นกระจายตัวออกไปเต็มจักรวาล จิตที่ฝึกเต็มที่แล้วในวาระสุดท้าย ไม่ได้เกิดไม่ได้ตายนะ ไม่ได้เกิดไม่ได้ตายจริงๆแล้ว จิตอย่างที่พวกเรามีนะมันสลายตัวไป ตั้งแต่วันที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว มันมีธาตุรู้ชนิดหนึ่งเกิดขึ้น จะว่าธาตุรู้นี้เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันปรากฏขึ้น ธาตุรู้นี้ พวกเราก็มี แต่มันถูกกิเลสปิดบังห่อหุ้มเอาไว้ ในวันที่เราสิ้นอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มจิต ธาตุรู้นี้ก็แสดงตัวออกมา ธาตุรู้นี้ไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีจุติไม่มีอุบัติ เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับธรรมะ มันเป็นอันเดียวกับธรรมะ เป็นอันเดียวกับพระนิพพาน เวลาเราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ ใจมันก็ถึงกันเลย ท่านไม่ได้สูญไปไหน แต่อย่าไปวาดภาพนะ ว่า ท่านเป็นกลายเป็นพระพุทธรูป ไปนั่งเข้าแถวใสเป็นแก้ว อันนั้นนิมิตทั้งหมดเลย ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะ เป็นคุณงามความดี เป็นความสะอาดเป็นความบริสุทธิ์ ถ้าจะพูดถึงพระนิพพานหรือพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ ที่ท่านนิพพานแล้วเนี่ย มันมีคำอยู่คำที่เหมาะนะคือคำว่าสุทธิ ความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์เนื้อเดียวกัน เป็นความสงบ เป็นความสันติ นะ แล้วก็มีความสุข ถ้าเรา ไม่สนใจ ที่จะปฏิบัติ เราก็จะไม่เข้าใจตลอดไป ถ้าเราใส่ใจการเจริญอยู่ในสตินะพัฒนาสติไป ศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้น เราจะเหมือนเราใกล้พระนิพพานมากขึ้น นิพพานไม่ใช่โลกโลกหนึ่ง นิพพานไม่ใช่ภพภพหนึ่ง สมัยหลวงพ่อเป็นโยมเคยภาวนา แล้วเข้าไปสู่ภพภพหนึ่ง ภพนี้ไม่จับทั้งผู้รู้ไม่จับทั้งสิ่งที่ถูกรู้ไม่จับอะไรเลย ไม่มีร่างกายไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ ไม่มีคนสัตว์สิ่งของอะไรไม่มีเลย มันว่าง ไม่มีเวลา พอเข้าไปอยู่ที่นี่ไม่รู้สึกว่าสั้นหรือยาว ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นไม่มีรส นี่ไปอยู่ตรงนี้นะทีแรกก็นึกว่าตรงนี้ดีเป็นพระนิพพาน นี่ หลวงปู่ บุญจันทร์ท่านชี้ให้ดูว่า เวลาเราจะมาสู่สภาวะนี้ เราจะมีการนำจิตเข้าไปสู่สภาวะนี้ ท่านตวาดใส่หลวงพ่อแล้วบอกเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออก ยังเข้าไปออกมาอะไรเนี่ย ของปลอม มันเป็นแค่สมาธิชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง นี่มันไม่จับอะไร ทำไปก็ไม่ทำให้นิพพานหรอก แต่เจริญสตินะ รักษาศีล มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว มีปัญญาเห็นความจริงของรูปนามกายใจ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้ไป จะเห็นในรูปนามกายใจเรานี้ ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นทุกข์เป็นของที่ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เราเห็นครั้งที่หนึ่ง อาสวะกิเลสก็แหวกตัวออก กิเลสบางส่วนก็ถูกละไป